งามค่ะเด้อค่ะ งามค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้สิพามาเก็บเห็ดนี่ห้องก็มาหอดกำลังกินข้าว
สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะกินข้าวจ้า
ยายยายตำแจวค่ะ
เก็บเห็ดไข่
มื้อนี้ภาคแจวพากันมาเก็บเห็ด
เก็บเห็ดไข่ เพื่อเผลอบ่เห็ดปวกมื้อนี้พี่น้องหมาน หาหมาน
ผักเฮ็ดเจ้าหาเก็บเห็ดจ้า
เดี๋ยวจังเถอะเบิ่ง สิเข้าร้อนในเด้อบัดนี้ไปก่อนเด้อ ผู้ใดซ่าบัด
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นิลุย ชาแนล นะคะเนาะมื้อนี้พี่หญิงก็ได้รับมอบหมายจากนิลุยว่าไปเก็บเห็ดกระทายคลิปมาฝากได้เด้อว่าซั่นพี่น้องก็เลยสิถ่ายคลิปไปฝากเพิ่นห้องก็เปิดเทื่อแรกค่ะ ผิดพลาดการใดก็อภัยให้กันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ไปเก็บเห็ดกันเลยค่ะ นี่ค่ะ งามค่ะเด้อค่ะ เออ ก็สิหกๆแหน่จังหน่อยค่ะ เออเดี๋ยวนี้ เรามีเท่า เท่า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 ค่ะพี่น้อง โอ้มันดอกนี้ค่ะพี่น้อง งามค่ะ มันเป็นหมู่ค่ะ ค่ะ ดอกเห็ดค่ะ ค่ะ ดอกงาม ดอกนี้ดอกนี้ค่ะ โอ้ งามค่ะ อืมงามงามงามเป็นมือเป็นมืออยู่ อุ้ยงามค่ะ ก็สีวิ่งวิ่งจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง กล่อง มือกล่องมือใหม่ ต้องซ่อนเห็ดค่ะเรียนน้ำเห็ด อืมนะคะ งามค่ะ เห็นอยู่ป่ะยาย
มาด้วยจ้าเห็นแล้วจ้านี่จ้า กำลังสิเก็บจ้า
เมืองดอกเห็ดอะไรพี่น้อง
นี่จ้าดอกเห็ดนี่
ป้า ดดอกงามค่ะ
ดอกงามบ่จ้านี่
ดอกตอคือผู้เก็บนี่แหละค่ะพี่น้อง
ดอกงาม จ้า มื้อนี้ว่างมาเก็บเห็ดจ้าต่อ
พนักงานเตรียมมาเก็บเห็ดค่ะมื้อนี้ ยายเห็นอยู่ป่ะยาย เห็นอีกแล้วป่ะยาย
นี่ละจ้าจ้าดอกนึงจ้า
โอ้ย
ดอกมาเลยเลยจ้า
มันดีกันเลยพี่น้อง ดอกมันใหญ่นึงเด้อ๋อ มันมันเป็นสีขาวเนาะมันเป็นหลังแหล่ๆเนาะ
ขาหมูด้วยเนาะ นี่จ้า
ดอกงามค่ะ มันจะดอกงามจังเฮ้ย
นี่ว่ายาย
เออ เก็บเห็ดกันละเก็บเห็ดค่ะ <laughs> โอ้หุ่นจุ่มหนึ่ง มาเด้อมาเด้อเก็บเห็ดเด้อ เก็บเห็ดเก็บเห็ด เออ
ค่ะ
มันเป็นโคนเนาะมันเป็น เฮ็ดหนึ่งดอกงามค่ะ หนึ่งดอกงาม หนึ่งเนาะ
อืม เก็บเห็ดเด้อพี่น้องสี่ดอก
อืม หมุนเหอะไหมหมุนเหอะไหม
เออ อ่าเก็บเห็ดเก็บเห็ด
โอ้ยายตรงล่ะตึงล่ะตัวนี้กระตา คือถอดอยู่ด้วยเนาะ เพิ่นแหงเก็บเห็ดมาได้ไรน่ะ
อืมบ่ว่าดอก
ลงเขาเจ้าเคลียร์ลงตรงนี้ ลงตรงนี้ตรงนี้เลย เขาเจ้าเคลียร์ยาย ดอกงามคือหยัง ยายมึง เขาเจ้าเคลียร์ ลงตรงอย่างตรงอย่างนี้เลย ได้บ่ยายเฮ็ด <laughs> เอาคือเสียงคอยค่ะ คือเสียงหน่อยค่ะเด้อ คือเป็นตาได้หน่อยค่ะแต่เฮ็ดนั่นน่ะ เมื่อยอยู่บ่ยาย
เมื่อยค่ะ
แดดร้อนค่ะพี่น้อง บายละค่ะ สิพากันโค้งกันตาละค่ะสิพากันเมื่อแล้วพี่น้อง นี่ผลงานมานี่ ได้เท่านี้ละค่ะ โอ้ยเฮ็ดอีหยังกะ หายาก เฮ็ดกะเฒ่า เฒ่าคือย่ายนี่ล่ะ เฒ่าคือย่ายเตี้ยกับย่ายยุ่ยนี่ล่ะ แต่พอว่าหันได้ออกมาอยู่ค่ะเพิ่นห้อมสิออกมา เคลียร์ขากขากอยู่ในป่าพุ่น หาเห็ดกับประมาณ
นี่เห็ดแล้วอยู่
แต่พอแล้วมาละค่ะ ได้อยู่บ่พ่อ
ใช่อยู่ใช่อยู่ว่าได้แกงอยู่เด้
ใส่ ปาดพี่น้อง ปาดที่โถมีแต่ดอกงาม
ยิ่งหน่อยนั่งเฝ้าอยู่นี่
<laughs> นั่งเป่าข้าวไปเห็นเห็ด
โอ้มึงพี่น้องบ้านนี่
ได้อยู่บ่ยาย
ได
แต่ว่าได้แกงอยู่ทุกคนอยู่นี่
้ ในลายอยู่เด้พี่เก็บเต็มตา
หมูคนได้สิเต็มตาบ่ทุกคนเลยค่ะ
เป็นนะ
อืมเอามาโฮมกันเอามาโฮมกันคุณน่ะ ห้องขอยังขีดให้ได้นี่น้อยหนึ่งตัว
ตามไง
เขา
อันนี้ตาห้องคอ หมานกระมู อันนี้ห้องหญิงก็ห้องยายเตี่ย <laughs> อันนี้ก็ห้องแม่แล้วว่าน้ำกัน มีแต่ผู้มันหมานเนี่ยค่ะ
ย่าหญิงเต็มตาเลยค่ะย่าหญิงเต็มตาเลย
ยายยิงเต็มตาเราบอกห้องเจ้าน่ะนะ
โอ้ยอันนี้ เอาไป
ป้า
เอาแปลงหันเล่นน้ำมันนะ ที่อึ้งแล้วเราก็แปลงหันน้ำมัน
เนี่ยอึ้งไม่เป็น
ทีแรกก็มูมันข่อยผมบ่เห็นเห็ด
เมื่อยอยู่ยาย
ไงค่ะ
อือแบบเมื่อย
ดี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 มื่นหยุดอีกนะคะ
หื ม
ตำแก้วหาเห็ด มาหาข่อยไปจำแก้ว
พ่อปิดช่องอยู่นะ
คลิปนี้เอาไว้คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่แล้วพี่น้อง หาหาเฮ็ดกับพ่อใดอยู่ดอกนี่นี่ ที่มันมันกูมูอยู่คือ <laughs> สวัสดีครับบ๊ายบายเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า